สวัสดีครับ ผมนายธนาพล อัตชัยวณิชเป็น นักศึกษาชั้นปีที่ 4 ครับของภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
ผมนายอาริฟ วารัมครับ นักศึกษาชั้นปีที่ 4 ครับ ภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับ
ก็การเตรียมตัวนะครับพวกผมก็ได้เข้ามาตั้งแต่ชั้นปีที่ 1 ครับก็จะมีชมรมของ ACM ของภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ครับก็จะมีรุ่นพี่ครับคอย train ตั้งแต่เบื้องต้นก็คือตั้งแต่เขียนโปรแกรมแรกๆครับจนถึงการแก้โจทย์ปัญหาครับแล้วก็ พัฒนามาเป็นจากระดับง่ายจนถึงระดับยากครับก็หลักพอเริ่มมีความสามารถแล้วครับก็จะเข้าแข่งขันรายการต่างๆก็จะเริ่มจากรายการของภาคใต้ครับเป็นการแข่งระดับภาคใต้แล้วก็เป็นระดับประเทศแล้วก็ระดับเอเชียแล้วก็ล่าสุดนี้ที่จะไปแข่งก็คือระดับโลก ก็ แล้วก็การเตรียมตัวว่าอย่างเช่นการทำโจทย์ครับก็จะมีเว็บไซต์ของ UVA Online Judge ครับเป็นเว็บไซต์ที่รวมโจทย์ปัญหาต่างๆ มากมายครับก็มีตั้งแต่ระดับง่ายถึงระดับยากครับแล้วก็เวลาการเตรียมพร้อมคือจะแบ่งทำเป็นทีมครับก็คือแบ่งหน้าที่กันว่าใครทำอะไรแล้วก็ลองซ้อมเหมือนกับแข่งจริงครับเพื่อให้เวลาทำแข่งจริงได้แล้วก็สามารถรับมือกับโจทย์ปัญหาต่างๆได้ครับ
คาดหวังระดับไหนในการแข่งขันครั้งนี้จาก 130 ประเทศ
ก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับก็ตามความสามารถที่มีครับก็เราเตรียมพร้อมกันมา 4 ปีครับก็คือตั้งแต่ปี 1 ครับก็อย่างน้อยก็คือ ทำได้สัก1 ใน 100ก่อนนะครับ
ฝากเชียร์
ก็ฝากเชียร์
โปรโมทเลยว่าแข่งวันไหน
จะแข่งวันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยจะฝากเชียร์เลยค่ะ
ครับ
ก็จะแข่งวันที่ 15 ถึง 20 พฤษภาคมที่จะถึงเนี่ยครับก็ฝากให้ พี่ๆทางบ้านเพื่อนๆทางบ้านที่ชมอยู่นะครับก็ช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้กับทีมมอ.หาดใหญ่ด้วยครับ
เรียบร้อยขอบคุณค่ะค่ะ